ค่ะเขามองไม่เห็นอะไรนะคะ เราตอนแรกเราจะปลุกวิญญาณ วิญญาณเข้าแล้วนะตอนนี้เราจะเรียกวิญญาณค่ะ เราจะเรียกเขาว่าอับดุลค่ะเพราะว่าวิญญาณที่อยู่ในตัวคนนี้ชื่อว่าอับดุลค่ะ อับดุลเอ้ย เอ๊ะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ อับดุล
เอ้ยดิ
อับดุลเอ้ย เอ้ย
เอ้ยดิ
เอ้ยถามได้ตอบได้ คุยได้ ตอบได้ อับดุลเอ้ย เอ้ย ตอนนี้ข้าอยู่ที่ปออะไรปสอง พระเจ้าจอร์จ ไม่น่าเชื่อ โอ้ my god อับดุลเอ้ย เอ้ย อับดุล เอ้ย อับดุล เอ้ย ตอนนี้ข้าอยู่กับใครครูยศ
ตบมือหน่อยสิบอกตบมือหน่อยตบมือหน่อย
เสียงตบมือเลยค่ะ น้ำมาเหรอเนี่ยครับ อ๋อค่ะเชิญไปค่ะ ค่ะชุดแรกการแรกเราก็จบเพียงเท่านี้ ทางต่อไป วันศุกร์ให้เต้นไหว้พระใหม่ใช่ไหมคะ เอ้ยวันพุธใช่ไหมคะ ไหว้พระใหม่เพราะอะไรรู้ไหมคะ ขอให้ทุกคนกราบพระ ต้อง วันนี้ เราก็เชิญคนที่เชี่ยวชาญในการกราบพระ ถือว่าเป็นปรมาจารย์เลยค่ะ ขอเชิญเสียงขอเสียงปรบมือให้กับ คุณ วิกฤตครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ค่ะ ตอนแรกนะคะกราบนี้วันธนี วันทา ละละกอง วันธนีวันทาตายอนละกอง วันธนีวันทอตายอนตาจุกละกองเฮ้ ขอเสียงตบมือนะครับ ต่อไปนะครับ ไปนะคะ กราบลงครั้งที่หนึ่ง ซอสอย่างตึง ระวังท้องมันยืน กราบลงครั้งที่สอง กดตั้งฟังท้อง หลัง ไม่คุณนามทีแรก ค่ะได้ข่าวมาว่าคุณใบเตย ขายโฆษณาครีมโลชั่นใช่ไหมคะค่ะ ค่ะแล้วเราได้ข่าวมาว่าคุณใบเตย ทาเป็นแต่อาบน้ำไม่เป็น เคสแรกเกิดเนาะ ค่ะค่ะวันนี้เราชวนคุณใบเตยมาอาบน้ำให้เราดูค่ะ เชิญถอดเลยค่ะ
ตีตีตี ตีดิตีไปเลย
พระเจ้าจอร์จ
ตีเลยไปตี
ไม่เคยเห็นผู้ชายไหนอะ มีซิกแพคขนาดนี้ พระเจ้า นี่คืออะไรคะ นมครับ เชิญอาบน้ำเลยค่ะ
ตีดิ
10 นาทีจ อกมา10 นาทีต่อมา เชิญนาคีมค่ะ
ตีดิ เอาตีดิตีเล่นดิ เล่นสิไม่เล่นน่ะ
คุณคะ คุณแค่ทาครีมเป็นสบู่นะคะไม่ใช่ครีมนะ แล้วคุณเจ็บได้ไงคะ ผมใช้ ครีม หกค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวนะ